สุขของเรากับเช้าวันใหม่ สุขง่ายๆอยู่กับบรรยากาศบ้านนาเรา หกนาฬิกากับ ห้าสิบห้านาทีแล้ว เบิ่งนายามเช้า โอ้ ก้อยแค่นี้แก่แล้วต้นนี่ หังบ่ตรงปานใด เมื่อคืน ได้พาหลานชาย ย่าง เลาะนา ที่หม้องนี้ละ ให้เขาได้สัมผัส บรรยากาศยามมื้อเช้า ยามมื้อคืน อยู่บ้านปู่ บ้านย่า อากาศเย็นๆแต่เมื่อคืนแหละ อันนี้ก็คือ ต้นไม้ที่ชื่อว่าต้นกัลปพฤกษ์ ซากุระเมืองไทย เดี๋ยวประมาณเดือนมีนาก็จะออกดอกสวยงาม ใบก็จะร่วง ออกหมด เหลือแต่ดอก สีขาวอมชมพูที่สวยงาม ต้นกัลปพฤกษ์ น่าเสียดายว่า ตายไปสามต้น เหลือสองต้น ปีนี้ก็น่าจะเห็นต้นนู้น ออกดอกน้ำขี้กัน ธรรมชาติ นี่ก็บ้าน บางอย่าง ก็เป็นสิ่งที่เรา สร้างทำมันขึ้นมาคือต้นไม้ต้นนี้แหละ แล้วมันก็จะออกดอกออกผล ให้เราได้เห็นความสวยงาม ของธรรมชาติ ไร่นาป่าถางฤดูกาล เก็บเกี่ยว ความสวยงามมันก็ แตกต่างกันไป ตามฤดูกาล ของการกลับบ้านแต่ละหน เพื่อทำให้บ้าน มีชีวิตชีวา เติมเต็มความสุข บ้านได้เที่ยวเวลามาบ้านยามใดก็ได้